โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ เพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Jewel of Possibility นะทุกคนก็เป็นเกมหีบหลอนนั่นเองนะ ก็ วันนี้ม้าม่วงก็กะว่าจะไม่เอาไอตัวการ์ตูนรูปม้าม่วงขึ้นมานะทุกคนเพราะว่า พอดี มันมีปัญหานิดหน่อยนะ ก็เลยว่าจะอัดแบบ ได้ยินเสียงกันก็พอนะทุกคนก็ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แก้ปัญหาก่อนละกันนะ เพราะว่ามันเอามาขึ้นไม่ได้นะทุกคน ก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะทุกคนวันนี้นะ วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65เหมือนเดิมนะทุกคนมา ทุน 2,500 bet 50 นะทุกคน ก็เริ่มต้นที่ bet 50 เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นกันมาพักหนึ่งแล้วทุกคน ก็เป็นเกมที่ แตกนอกก็ได้แตกในก็ดีนะทุกคนแต่ส่วนมากที่เล่นเลยนะจะแตกนอกซะส่วนใหญ่นะทุกคน แบบเล่นๆไปอยู่ดีๆก็แตกอะเกมเนี่ยทุกคนถึงมันจะไม่มีตัวคูณข้างนอกนะทุกคนแต่ว่า มันชอบจ่ายแบบว่าเต็มแผงเต็มกระดานแล้วจ่ายแพงนะเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองดูนะ สังเกตดูถ้าเพื่อนๆลองไปดูเกมนี้ที่มะม่วงเล่นทุกรอบนะส่วนมากจะแตกนอกตลอดเลยเพื่อนๆ คือแตกในก็มีโอกาสนะแต่ว่ามันไม่หนักเท่าแตกนอกไง ก็วันนี้มะม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะทุกคนใครนะที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันหรือว่าอยากรู้ว่ามะม่วงเล่นอยู่ที่ค่ายไหนนะทุกคนก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเฮ้ยเข้าฟรีเกมละ โอเคหายไป500นะทุกคน ตัวอะไรฟรีเกมของเกมนี้ก็จะมี7หมุนนะแล้วก็สุ่มสัญลักษณ์1สัญลักษณ์มานะทุกคนถ้ามันมาอยู่ในช่อง2ถึงช่อง5นะมันก็จะกลายเป็น y นะทุกคนนี่อันนี้คือเลข10นะนี่เลข10ก็จะเปลี่ยนเป็น y นะทุกคน เอาง่ายๆก็แค่นี้เลยฟรีเกมไม่มีอะไรมากนะทุกคนเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็น y แล้วก็ อยู่ค้างไปเรื่อยๆนะอู้แล้วสวย เอ้ยอย่างนี้มี วี่แววว่าจะได้อยู่นะทุกคนนะฟรีเกมรอบนี้เหลือตั้ง5หมุนแล้วก็ y แต่ว่าขาดช่อง5ไปเลยแต่ไม่เป็นไร ถ้ามันจ่ายสวยๆมันก็มีสิทธิ์อยู่นะทุกคน ถึง y เราจะมีไม่ครบทุกช่องก็เถอะโอ้โหแล้วมาเพิ่มอีกตัวไง ดีอยู่นะเนี่ยเฮ้ยกำไรแล้วนะ เอาดิช็อตนี้ big win ครั้งแรกของเรานะทุกคน 1,700 สวยงามสวยเลย แจ่มแมวแบบนี้ มาอีกได้ไหม แต่จริงๆก็อยากได้นะ Y ช่อง5เนี่ยอยากจะได้อยู่นะ มันจะได้ครบๆไปไงทุกคน แต่ถ้าไม่มาก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันโอเคจบนะทุกคนได้มา 5,000 นะ เฮ้ยจังหวะนี้ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วทุกคน เอาเรื่อง สวยเลย ถือว่าแจ่มเลยนะเพื่อน ฟรีเกมถือว่าได้เยอะใช้ได้สำหรับ bet 50นะทุกคนได้มา 5,000 อะ ได้มา100เท่าอ่ะทุกคน แต่ตอนนี้เรา bet 100ไงนี่ไง big win นะทุกคนไอ้ 3,600 นะ เป็นยังไงเกมนี้นี่คืออยู่ดีๆมันมาเต็มแผงแบบนี้ก็คือแตกไปเลยนะทุกคนงงๆเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เกมนี้ชอบเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคนใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้มือกันอยู่แล้วนะว่ามัน ชอบแตกนอกนะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะที่รอซีรีส์เปิดเดี๋ยวได้ลุ้นนะทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกมาพูดกันได้นะทุกคนว่าม้าม่วงยังไม่ได้เล่นเปิดเดี๋ยวได้ลุ้นเกมไหนของค่าย PG ไปนะ ใครอยากให้เล่นเกมไหนซื้อฟรีเกม bet เท่าไหร่นะทุกคนในเปิดเดี๋ยวได้ลุ้นเนี่ยก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบดูม้าม่วงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน เอ้ยตังเริ่มลดแล้ววะ อย่าลืมนะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยอย่างน้อยคลิปละ1ไลค์นะ หรือถ้าไม่อยากกดไลค์ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะทุกคน อยากให้เพื่อนๆแบบช่วยกัน request คอมเมนต์หรือกดไลค์ให้กันสักหน่อยนะ โอ้แต่ตอนนี้ เริ่มเงียบๆเหงาๆ ตังเริ่มลดแล้วไง ฟรีกงฟรีเกมก็ไม่มานะทุกคน เริ่มเงียบเริ่มเหงาละตอนนี้ ยังไง โอ้โห มาไม่สวยเท่าไหร่ โอ้โห ฟรีเกมก็ไม่มา big win ก็ไม่มีนะทุกคน เอาแล้ววะ มันเริ่มแล้วไงขาลงแล้วตอนนี้นะทุกคนเกมนี้ หีบสมบัติหรือว่าหีบร้อนนะทุกคนเกมนี้ มาหน่อยเว้ย อะไรก็ได้ตอนนี้นะขอร้องละ ช่วยๆกันหน่อย ฟรีเกม big win อะไรก็ได้นะ ต้องมาแล้วไหมเพื่อนขอร้องละ มันจะกลับไปจุดคุ้มทุนแล้วนะทุกคนตอนนี้นะถ้ามันยังไม่มีอะไรมานะ เฮ้ย เริ่มแปลก มาหน่อยเหอะว่า เอาหน่อยเหอะเว้ย โอ้โห free game ก็ไม่เข้า อันนี้เริ่มแย่จริงๆแล้วนะทุกคนมันจะกลับไปเท่าทุนให้แล้วเนี่ย เอ้ย แปลกมากนะ เหมือนเราจะมี big win แบบว่าสวยๆรอบเดียวนะทุกคนที่ช็อตนั้น 3,000 กว่าตัว A กับอู้ช็อตนี้เท่าไหร่ กระดิ่งมาเต็มแผงนะทุกคน อุ้ย สวยงามนะทุกคนทองทองไปเลยนะ super mega win ไปเลย โอ้โหได้เลิกเลยนะทุกคน นี่ไงล่ะทีเด็ดของเกมนี้คือแบบนี้นะเพื่อนๆนะ คืออยู่ดีก็แตกนอกแบบปุ้งเดียวเลยรู้เรื่องเลยนะ 16,200นะทุกคน จบเลยทุกคนจบที่ 20,000 นี่แหละ ก็พกมา 2,500 นะจบไปที่ 20,000 แบบจบจุกๆเลยนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อมาดูตารางการแตกนะ หรืออยากจะมาเล่นที่เมกาเกม65นะก็กดไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้แล้วเพื่อนก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย